สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ม่านพาพี่น้องมากินซุปหน่อไม้สดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำปูจ้าพี่น้องจ๋าน้ำปูเข้าแล้วนะคะพี่น้องจ๋าแซ่บพี่น้องหอมเข้มข้นมันนัวขึ้นนะคะพี่น้องจ๋าเอาก็สิกินกับขายก็เด้อค่ะนี่นะคะหน่อไม้สดนะคะเพิ่นเอามาถนอมอาหารด้วยการนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าสามแพ็คนะคะแล้วก็น้ำปูหนึ่งปุกแบบนี้นะคะพี่น้องจ๋าส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินเอาไปเลยค่ะพี่น้องจ๋าสองร้อยยี่สิบห้าบาทเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
จวดมาที่นี่อ้วน หน่อไม้สามแพ็คนะคะแล้วก็น้ำปูหนึ่งปุกนะคะสองร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีโอนเด้อค่ะ อากินอ้วน ใส่น้ำปูมันจะหอมขึ้นเด้อค่ะมันจะนัวขึ้น
กลิ่นมันหอมจีโอ้โหแม่งคำใหญ่โพด
อืม แซ่บ
อืม
อืม
หอมจริงอ่ะ
ใช่ไหม
อืม ไป
น้ำปูภาคเหนือพี่น้อง ไอ้แม่เป็นเห็นแหะ อืมอืม
อร่อยจัด
แล้วนี่สำลักดีนะเจ้านะ เผาแล้วเปล่าหรอก <laughs> มันลงคอ มันไหลลงก้อนกลืน <laughs> อืม อร่อย ต้นหอม อืม มันเข้ากันนะอ้วน
มันเหนือหึ่นหึ่น
หน่อไม้ในถาดเนี่ยหกแพ็คด้วยค่ะ
ปาด
อืม ยังเหลืออีกอยู่ อร่อยเนาะมันนี่เห็นรสจัด เป็นแม่เป็นเห็ดจัดให้ ใส่น้ำปู ซุปใส่น้ำปูแล้วก็ใส่งาด้วย แซ่บปลาแดกหน่อยหนึ่งพ่อ
หอมร้อย
บักแข้ง อืม คืนคืนบักแข้ง วันหยุด พี่น้องคือสิสำบายค่ะกันสั่ง นอนพักผ่อน เฮ็ดแนวกินแซ่บๆสู้ลูกสู้ผัว
ดูช่องนี้กินไป
ไปเที่ยวพักผ่อนพี่น้อง
<laughs> ดูไปกินไป
ให้หลาก็บ่ได้ไปเที่ยวไสดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าใกล้สิคลอดแล้ว บ่มักเดินทางนะปกติก็เป็นคนบ่ค่อยมักเดินทางอยู่แล้วอยู่เรือน หาซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดกิน กินบักแข้งเป็นบ่
กินเป็นใส่อย่างอื่นแต่ว่า กินสดนี้ไม่เอา
กินสดต้องกินกับน้ำพริกกะปิ
อืม
อร่อย คุยข้าวยังไงพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆเคียนตุ่มใส่ยานาง แซ่บ กาแฟ บี เซเว่น โปรหน่อยสุดเด้อพี่น้องเด้อโปรใหญ่นานะคะพี่น้องจ๋า ซื้อสามแถมหนึ่ง ได้ไปฉีกช่วงดื่มได้พี่น้องสี่สิบซองเกินหนึ่งเดือนค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ช่วยในเรื่องของควบคุมความดันนะคะลดไขมันลดน้ำตาลในเลือดนะคะเป็นเบาหวานสีคอเลสเตอรอลเด้อปวดคอเข้าปวดหัวไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นนะคะ ดื่มกาแฟเป็นประจำทุกวันเด้อพี่น้องเด้อโปรโมชั่นของยายนานะคะซื้อสามแถมหนึ่งนะคะส่งฟรีปลายทางฟรีเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทโปรนี้ขายดีมากย้ำว่าขายดีมากๆจ้ะพี่น้องจ๋า
ต้องลองกินดูแล้วจะรู้
ใช่ ดื่มต่อเนื่องนะคะ
ไม่ลองแรกไม่แรกไม่สู้ต้องลองกินดู
อืม ตัวนี้ขายมายาวนานมาก กับบิดาก็ขายมาเกิน สามสี่ ปีแล้วสามปีแล้วเนาะ คนท้องบ่แนะนำให้กินด้วยค่ะ คนท้องให้นมบุตรอย่าเพิ่งกินเด้อ หนูเอามาไม่หมดเลยเนี่ย
มันก็เยอะอยู่
อืมสมีกับบักหลาย
แม่เล่นหกแพ็คไหม
อืม แซ่บนะ เมนูเจริญอาหาร
สุดยอดแล้ว มันก็ยาวไปนะ เดี๋ยวก็สำลักอีก
<laughs> ตั้งแต่ท้องมานี่ชอบกินแบบ กินข้าวแล้วก็กินน้ำอย่างเงี้ย ปกติ
ข้าวกับน้ำคำ
เออปกติจบคลิปอย่างเงี้ยค่อยกินอันนี้ไม่เลย มันเป็นอย่างวะ อืม
โอ้
เผ็ดเลย เอาน้ำบ่
บ้า
อืม หัวหอมไหม เผ็ดขึ้นหูดังเลย
เอาไว้ทำข้าวผัด
อืม
ไม่ได้ซื้อเนื้อปูมา
มีกุ้งอยู่ หมักแตง
หมดแล้วหนึ่งปั้น
เอาอีกบ่
บอ มันจะเริ่มจุกจุก
จำกัน จำน้ำมัน อืม แซ่บ คือเนื้อมันสดชื่นนะแป้ง
เอาไปผัดกับไข่ก็อร่อย ก็จะฉ่ำๆ
ใช่ อืม แก้เผ็ดด้วย
ปื้อปักเสมอไป
อืม จาก อืม ให้กินก่อน แซ่บพี่น้องเอ้ยเจะเลื่อนอาหารกินของมันคนละปั่นไงหนึ่งนะพี่น้องจ๋าเนี่ยแหละ เมนูแซ่บเมนูนัว วันหยุดหลายมือนี่ก็พากันจัดเด้อพี่น้องเด้อสิตำบักฮวงสิเมนูอีสานแบบพี่หลากอะ แซ่บพี่น้องกินนางกินตุ้มพี่ตุ้มน้องครอบครัวนะคะโดนๆทีได้หยุดต่อเนื่องกันหามือพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบางคนเด้อห้าวันฉันไม่พอใจฉันขอต่อลาพักร้อนอีกหน่อย <laughs> นะคะพี่น้องจ๊ะสำหรับคลิปนี้แหละพากินกับเพจวิซิกไปแล้วสวัสดีจ้า
ยาว สวัสดีจ้า